ห้าสิบ แพ้ ยี่สิบ แล้วก็เสมอ สอง ครั้งครับ
กันหาธีรวุฒิศรีละครแล้วก็จ่าสิบเอกดอนชัย
แรก ไฟแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสั่งฟ้าพีเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ประสบการณ์นี่ถือว่าหาหัวแถวด้วยกันทั้งคู่ ช่วงฟอร์มร้อนๆแรงๆนี่โอ้โหวางคู่เอกสบายๆด้วยกันทั้งคู่เลยครับคุณดอทความสุขเร็วแรงทั่วเมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเม
ยกที่สองนะครับกระดูกเหล็กออกก็อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับวันนี้ปัจจุบันนี้เป็นแชมเปี้ยนครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของราชดำเนินครับเสาร์ที่ผ่านมาอู่ซ้ายครับเอามาหมัดหืมมา
ต่อยกันใกล้ๆเอาต่อยขวาไม่หมัดหนึ่งกระดูกเหล็ก สั่งการเมืองในเรื่องคู่มวยเสบดนะท่านเอาวัดดวงเลย ท่านผู้การแต้มด้วยนะครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
กระดูกเหล็กนี่แหมก็บอกว่านำไปก่อนสามเสาไฟฟ้าครับโอ้ไปปลาย
เหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกนี้ยกที่สามครับมีอัดฉีดให้สั่งฟ้ามุมน้ำเงินนี่หลายหลายกำปั้นแล้วครับนัวเนียวงในพยายามจะคว้าในนะครับกระดูกเหล็กถ้าอยู่ห่างนี่
เอาซ้ายของสั่งฟ้า กระดูกเหล็กต้องติดไปขวาลำตัวลงดานมา ถีบอีกทีนึงกระดอนไป
ฟ้า อ่ากำปั้น ชิงจังหวะกันมาล้ม
ผลมาจากกระดูกเหล็กแข้งขวาครับเอาในในขึ้นคอล็อกมัดมามาเหนียวล็อกตีมาพยายามจะขวางขวางขวางอยู่ไม่อยู่พยายามมาบิดลงเอวบิดครับ
โอ้โหต่อยกันแข็งแรงมากโอ้โหเทลงไปด้วยกันสั่งฟ้าเอาขวาสองดอกนายใครเสียบไปกระดูกเหล็กต่อยมา เอาตีไปสั่งฟ้า
สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเงินหกศูนย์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 หรือว่าที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้าคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
โอ้ยโอ้ยโดนโดนเตะปลายคางครับแม่โดนเตะปลายคางอาการอาการเหมือนจะมึนเหมือนจะมาบวกสองเหมือนจะเมาเอามาหัวหัวทิ่มแล้วครับกระดูกเหล็ก
โอ้ยโอ้ยจำบ้านเลขที่ได้ไหมจำบ้านเลขที่ได้ไหมกระดูกเหล็กเอาฟื้นแล้วฟื้นแล้วมาเลยมาสิมาสิครับมาเลยมาเลยเอามันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นเออมาสิมาเลยกระดูกเหล็กใส่เลยนะครับกระดูกเหล็ก บาระหำมีระหำเดือดแล้วเอากระดูกเหล็กลุยสั่งฟ้าซ้ายไปกระดูกเหล็กต่อยมาต่อยไปล็อกตีไปกระดูกเหล็กเอาสั่งฟ้าตีมาเอาต่อยไปกระดูกเหล็กเอาเสียบไปสั่งฟ้า โอ้โหนี่ตกแล้ว ไล่ไป ตีได้ไหมตีได้มาตีตี
ครับแอปพลิเคชันพายทีวีดูมวยสุดคุ้มเพียง ยี่สิบเก้า บาทนะครับแปดคู่เต็มอิ่มดีเลย์เพียง สอง วินาทีเท่านั้นเอง ดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ครับแอปพลิเคชันพรายทีวีครับพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์
แล้วก็โสม โอ ที ดี เพราะมีซิงค์ แล้วก็ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ท่านนี้เป็นผู้ให้ตลอดว่างั้นเถอะสบายใจอ้าว ก็มองเห็นตามภาพนะครับวันนี้กระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับเป็นฝ่ายชนะสั่งฟ้านอนุวัฒน์